สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับรุ่นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่นะนะครับ ก็พระดีนะครับเนาะพระดีรุ่นนี้ผมไม่เจอนานละนะครับเพิ่งจะเจอเนี่ยครับในรอบหลายๆปีนะครับ ก็ไม่รู้ มีคนเก็บเข้าลังหรืออะไรหมดคือไม่ค่อยเจอจริงๆนะครับเนาะเจอก็แต่แบบ ที่ไม่ดีนะนะครับแต่อันนี้ดูเห็นไหมครับ ดูเม็ดผงนะครับนะอันนี้นะครับในสายตาผมนะครับแท้ดูง่ายนะครับนะ นะครับแล้วก็นะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะว่าหลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับเนาะนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่หลวงพ่อกวยยอมรับว่าเก่งจริงนะนะครับนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงหลวงพ่อกวยถึงยอมรับว่าท่านเก่งจริงนะครับ ก็นะครับนะอ่ะเบื้องต้นเลยนะครับ บางคนก็อาจจะแย้งเฮ้ยมันพระคนละยุคกันนะครับเนาะหลวงพ่อกวยมรณภาพปีสองห้าสองสองนะครับเนาะ นะครับหลวงปู่หมุนมรณภาพปีสองห้าสี่หกนะครับเฮ้ยทำไมมันคนละยุคนะครับเนาะ นะครับคนเราผมบอกตลอดนะครับเนาะข้อมูลนะนะครับหลายๆแหล่งหลายๆอย่างนะฟังนะครับฟังได้หมดนะครับเนาะ และเราเอามาวิคิดคิดวิเคราะห์ต่อนะครับเนาะอันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมคิดวิเคราะห์ว่าทำไมหลวงพ่อกวยยอมรับว่าท่านเก่งจริงนะครับเนาะ แต่บางคนนะครับเนาะบางคนนะเถียงจังนะครับเถียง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 นะครับพอถามไปถามมานะครับนะ ก็ไม่พ้นเรื่องนะครับเนาะฟังเขาเล่าจำเขามานะครับเถียงคอเป็นเอ็นนะครับในกลุ่มเขาบอกว่าอย่างนั้นเว้ยกลุ่มเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับนะผมบอกตรงๆนะครับเนาะ นะครับ บัตรสมาคมพระเครื่องนะครับบางบัตรยังมีปัญหาเลยนะครับภาษากลุ่มอะไรล่ะเพื่อนๆพี่ ถูกไหมครับ เออฟังได้นะครับคุณฟังฟังได้เป็นข้อมูลไม่ใช่คุณจะไปเถียงกับใครเพราะไอ้ว่าไอ้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้มันบอกอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมพูดถูกไหมครับ นะครับกลุ่มเล่นพระมันไม่ได้มีกลุ่มเดียวมันไม่มีนะครับกลุ่มในเฟซนะครับมันมีเป็นพันๆกลุ่มหมื่นๆกลุ่มมั้ง นะครับคุณจะไปเอาแค่กลุ่มเดียวเป็นบรรทัดฐานนะครับเนาะ บัตรสมาคมยังมีปัญหากันเลยไม่มีเนี่ยนะครับกรรมการพระออกเห็นไหมครับสมาคมวัดแท้กรรมการเกที่เถียงกันน่ะ ยังมีปัญหากันเลยแล้วคุณจะเอาอะไรมาเป็นนะครับแต่ถ้าคุณมีข้อมูลคุณมาพูดกันสิเอามาคุยกันสินะครับนะไม่ใช่แบบไอ้กลุ่มนั้นบ้างงี้ไอ้กลุ่ม ผมว่ามัน มันเลอะเทอะนะคุณวีนะครับนะครับ นะครับ มานะครับคุณวีนะก็อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่านะครับเราเชื่อใครนะครับเราฟังข้อมูลเราใช้สติวิเคราะห์นะครับเราเอามาวิเคราะห์ต่อนะพี่นะไม่ใช่แบบ นะครับ มันใช่ไม่ใช่เราก็มาคิดต่อนะครับไม่ใช่จะแบบแอบเราจะแบบเถียงคอเป็นเอ็นเลยนะครับแต่บทสรุปสุดท้ายก็ไอ้นั่นมันบอกอย่างนี้ไอ้นี่มันบอกอย่างนั้นอ้าวตกลงคุณไม่มีหัวสมองคิดเองเลยเหรอครับ ใช่ไหมครับ ถ้าเขาบอกให้คุณกินขี้คุณก็กินขี้เลยครับอย่างนั้นนะถูกไหมครับ เออมันไม่ใช่นะเพื่อนพี่นะครับเนาะคนเรานะผมพูดตรงๆนี่แหละเพื่อนพี่นะครับนะ มันก็อย่างนี้แหละพี่นะครับมันอะไรมันดีไม่ดีอ่ะเราคิดได้เองนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ก็มาครับเพื่อนพี่นะครับ ก็มาอ่ะเช่นเคยนะครับเนาะก่อนจะมาชมพระชมพระสองพระนะครับก็มาคุยกันเรื่อง ไอแนวทางการเล่นหานะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ เล่นหาชัดเจนสากลนะครับมีทั้งหนังสือนะครับสร้างปีนะครับ สร้างปีสองห้าสี่สองนะครับนะครับนี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็มีนี่นะครับเนาะเนื้อ เนี่ย เทาๆนะครับขาวๆแดงๆนะครับนะครับ สองห้าสี่สองนะครับเนาะนะครับออกวัดสุทัศน์นะครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่ารุ่นพระเจ้าห้าพระองค์นะคุณพี่นะครับ ก็คือนะครับ ที่วัดสุทัศน์นะครับเขาสร้างพระก็มีหลายพิมพ์นะคุณพี่นะเขามีหลายพิมพ์แล้วเขาก็สร้างเขาเชิญเกจินะครับ ที่อายุนะครับอายุเกินร้อยปีนะครับอายุเกินร้อยอายุเกินร้อยปีห้ารูปนะพี่ ห้าองค์นะครับนะมาปลุกเสกนะเขาเลยเรียกว่ารุ่นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ นะครับ ก็นะครับเนาะ พิธีปลุกเสกของนะครับวัดสุทัศน์นะครับเนาะพระรุ่นนี้ อ๋อสร้างปีสี่สามนะครับพี่นะสี่สามถึงสี่สี่นะครับเนาะ การปลุกเสกนะครับได้มีเกจินะครับ ร้อยรูปนะครับเนาะ ร้อยรูปนะครับ ห้าองค์มาร่วมเสกนะครับแล้วก็นะครับ เข้าร่วมนะครับพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่อีกห้าพิธีนะครับอีกห้าพิธีนะครับเขาเน้นห้านะครับเนาะ นะครับรายชื่อก็นะครับเนาะหลวงปู่หมุนนะครับตอนนั้นท่านอายุร้อยหกปีนะคุณพี่นะ หลวงปู่ละไมทิตโมนะครับอายุร้อยหนึ่งปีนะครับนะหลวงปู่เหมือนนะครับอายุร้อยสี่ปีนะครับนะหลวงปู่กองนะครับอายุร้อยสามปีนะครับเนาะ หลวงปู่อิงนะครับอายุร้อยสิบห้าปีนะครับยุคนั้นนะครับนะ นี่นะครับนะห้าองค์นะครับ นี่นะนะครับ นะครับ ก็มาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าทำไมหลวงพ่อกวยยอมรับว่าท่านเก่งจริงนะคุณพี่นะครับ นะครับคือหลวงพ่อกวยนะครับท่านมรณภาพปีสองห้าสองสองนะครับเนาะท่านบอกให้ศิษย์ท่านนะครับเนาะ ท่านบอกให้ศิษย์ท่านนะครับมาต่อวิชานะครับเนาะมาเรียนวิชาต่อกับหลวงปู่หมุนนะครับนะก่อนท่านจะมรณภาพนะครับ แล้วศิษย์ท่านก็มาหาหลวงปู่หมุนจริงๆนะครับแล้วท่านก็บอกว่าหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยบอกให้มานะครับหลวงปู่หมุนก็รับไว้นะครับเพราะหลวงปู่หมุนกับหลวงพ่อกวยเหมือนเคยเจอเคย ออกป่านะครับเนาะไปทุดงเจอกันนะครับก็ได้ลองวิชากันก็รู้ว่าเออองค์เนี้ยเก่งจริงนะครับเขาก็เลยให้ศิษย์นะครับ มาเรียนวิชากับหลวงปู่หมุนนะครับเนาะแล้วศิษย์ก็ได้แบบ คือรุ่นหลังๆมีสร้างเป็นรูปหลวงพ่อกวยแล้วให้หลวงปู่หมุนเสกด้วยนะนะครับมีมีออกด้วยนะครับนะครับเพื่อนๆเนี่ยอ่าแล้วก็แย้งมาว่าทำไมหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่หมุนทำไมถึงได้มาอย่างนั้นอย่างนี้ถึงได้มาแบบ ทำไมถึงรู้ว่าเก่งนะครับนะเพื่อนๆนะ หลวงพ่อกวยนะครับมรณภาพปีสองห้าสองสองนะครับฟังนะครับสองห้าสองสองนะครับอายุท่านตอนมรณภาพเจ็ดสิบสี่ปีนะครับนะ หลวงพ่อกวยเกิดสองสี่สี่แปดนะครับเนาะแต่หลวงปู่หมุนนั่นนะครับมรณภาพปีสองห้าสี่หกนะครับแต่หลวงปู่หมุนอายุยาวอายุยืนครับหนึ่งร้อยเก้าปีนะวันนี้นะ หลวงปู่หมุนเกิดสองสี่สามเจ็ดนะนะครับดูกะดูพศเกิดนะครับนะ หลวงพ่อกวยตามศักดิ์เป็นน้องหลวงปู่หมุนนะครับหลวงพ่อกวยเกิดสองสี่สี่แปดนะวันนี้นะหลวงปู่หมุนสองสี่สามเจ็ดนะครับ หลวงพ่อกวยเป็นน้องหลวงปู่หมุนสิบเอ็ดปีนะวันนี้นะ ถูกไหมครับ แต่หลวงปู่หมุนท่านอายุยืนยาวไงครับ นะครับ ถูกไหมครับ นี่แหละครับเขาก็เลยไปธุดงค์เขาจริงๆเขาเป็นพระยุคเดียวกันนะครับเนาะยุคเดียวกันแต่หลวงปู่หมุนท่าน อายุยืนนะครับนะนะครับ ก็ก่อนจะมาลงกล้องนะเพื่อนพี่นะครับ พระหลวงปู่หมุนเนี่ยเพื่อนพี่นะครับเมื่อสักประมาณสัก สิบปีก่อนนะครับเนาะเกือบเกือบสิบปีก่อนพระท่าน fever นะเพื่อนพี่นะ หลวงปู่หมุนทุกรุ่นมีราคาหมดนะครับถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็เหมือน หลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อกวยนะครับนะ นะครับราคาขึ้นแล้วก็จนคนไปเล่นหา จนคนไปเล่นหาพระที่ท่านไปร่วมเสกต่างวัดนะครับคือวัดทางสระแก้วอะไรนี่ขุดมาเล่นกันหมดเลยนะพวกนี้นะครับ รวมถึงรุ่นนี้แล้วก็ รุ่นหลายๆรุ่นนะครับเนาะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะพวกนี้นะเป็นของวัดระฆังนะครับเนาะที่ สร้างราวๆปีสองห้าสี่กว่านะครับเนาะนะครับ ขายไม่หมดนะเพื่อนพี่เพื่อนพี่ขายไม่หมดนะครับจนยาวมาปีสอง สองห้าห้ากว่าเกือบหกนะเพื่อนพี่นะขายไม่หมดนะครับนะแต่พอ พอหลวงปู่หมุน fever นะครับเนาะที่ว่าเขามีรูปไปว่าหลวงปู่หมุน ไปร่วมเสกพระของวัดระฆังรุ่นนั้นนะครับผ่านมาสิบปีขายไม่หมดนะครับพอหลวงปู่หมุน fever เนี่ยโอ้โหกลุ่มนี้ไปแบบเขาไม่ได้ซื้อเป็นองค์นะเพื่อนพี่นะ เขาไปเก็บกันเป็นลังนะเพื่อนพี่นะบางคนห้าลังสิบลังนะครับนะที่ที่วัดระฆังนะเพื่อนพี่นะ จนหมดในเวลาไม่นานนะครับแล้วพระรุ่นนั้นก็เล่นกันนะแต่ผมเคยมีอยู่องค์หนึ่งแต่ผมไม่รู้เก็บไปไหนนะครับนะว่าจะมาทำคลิปก็ไม่ได้ทำนะครับ อันนั้นแหละครับนะ หลวงปู่หมุน fever นะครับนะ คือท่านอ่ะไม่ต้องห่วงเรื่องท่านนะครับ ท่านเก่งจริงเลยแหละนะครับนะท่านเก่งจริงนะครับเนาะ แล้วก็เป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งที่ที่มาทำคลิปวันนี้นะครับเนาะดู ก็ พระรุ่นนี้นะครับเรามีงานฝีมือนะครับเนาะมีพระเก๊นะครับ แต่พระเก๊มันก็พอดูได้นะครับพี่นะเดี๋ยว ผมเหมือนผมเคยทำคลิปไปนะครับลองไปไล่ดูนะครับมันมีจุดให้ดูอยู่นะครับแต่องค์นี้นะครับนะผมดูนะครับแท้ดูง่ายนะครับนะดูเม็ดมวลสารนะครับ ดูความคมชัดนะครับปากท่านอะไรท่านนะครับ ดูมาครับเม็ดบัวนะครับนะครับแล้วก็ดูธรรมชาติความเก่านะครับปีสี่สองนะครับเนาะ คราบไข่ต่างๆก็พอมีนะครับแล้วก็ไอแอ่งนะครับหลังท่านจะเป็นคล้ายๆเลขเก้านะนี่นะอันนี้ก็คือ อันนี้ของพระรุ่นนี้แล้วนะครับแต่เนี่ยครับจะเป็นแอ่งนะพี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ใช้ดูได้นะครับนะครับมันจะเป็นแอ่งเว้าโค้งนะครับ พระเก๊มันจะแบนนะครับมันจะเท่ากันหมดนะครับเห็นไหมครับ มันจะเท่ากันหมดนะครับอันนี้มันจะไหมครับ มันจะแอ่งยุบนะครับมันจะ โค้งนูนอ่ะคุณพี่นะครับเนาะนะครับ มันจะเป็นอย่างหนึ่งที่ใช้ดูนะครับ นี่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ เสี้ยนมันมีนะเสี้ยนเหมือนขอบตัดนี่นะเวลาเขาโกดพระนะครับที่ใช้ดูกันอีกอย่างหนึ่งนะครับนะนะครับลงกล้องมาด้วยพี่นะครับ นะครับ ผมนะครับสไตล์ผมนะเพื่อนๆนะครับผม รู้ตัวผมไม่ใช่คนเป็นคนเก่งผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมพูดอะไรไปนะครับไม่ต้องไปเชื่อผมนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อผมนะครับแต่เอาข้อมูลผมอะนะครับไปคิดวิเคราะห์ต่อนะครับนะแต่เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่นะครับนะครับ พระหลายๆรุ่นนะครับที่ที่ผมทำคลิปนะครับที่ผมมีมุมมองของผมนะครับนะไม่ว่าจะหลังตาแผ่นทงแผ่นดินอะไรต่างๆนะครับ ผมพูดกลางๆนะครับหลักตากลางๆนะครับนะหลักการกลางๆนะครับไม่ต้องมาเถียงผมเป็นคอเป็นเอ็นนะครับผมแค่ เป็นตัวกลางนะครับเนาะพูดให้ฟังนะครับเนาะแล้วก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองนะครับเนาะ ไม่ต้องมาเถียงกับผมแล้วครับถ้าคุณแม่นคุณเก่งคุณรู้จริงนะครับคุณไปบอก คนที่เขาให้ข้อมูลที่ไม่เห็นกับคุณนะครับเนาะ แล้วคุณก็เอารูปภาพที่คุณคิดว่าหรือไม่คุณไปร่วมพิธีเสกอะไรคุณก็เอาไปคุณก็เอาไปยืนยันกับเขานะครับ มาเถียงกับผมมันไม่มีประโยชน์หรอกคุณพี่นะครับเนาะนะครับ เพราะผมก็แค่เป็นคนกลางนะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับใน ในสังคมพระเครื่องนะครับเนาะนะครับที่ ที่เห็นเห็นที่เป็นๆนะนะคุณพี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ โลกนี้นะครับเนาะยิ่งในสังคมพระเครื่องนะครับมันมีผลประโยชน์นะคุณพี่นะมันมีผลประโยชน์อยู่แล้วแหละนะครับเนาะนะครับ ผมนะครับผมได้พระมาผมก็ได้มาแค่องค์เดียวแหละนะครับผม เหมือนสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับผมก็มีแค่องค์เดียวนะครับไม่ใช่สไตล์ผมที่ว่า เออจะบอกว่ามันแท้แล้วตัวเองมานั่งขาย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 เก็บขายไม่ใช่นะนะครับผมมีองค์เดียวผมไม่ขายด้วยนะครับเนาะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ว่า คือมันทำเพื่ออะไรผลประโยชน์ผมไม่ได้ ตรงนั้นนะครับผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับที่ว่าเอ้ย พระรุ่นนี้มันดีนะแต่ก็แบบมาสี่มาสี่ค่ามีขายนะครับมันมันไม่ใช่นะครับผมมีองค์เดียวนะครับเนาะ ก็ยังอยู่นะครับเนาะก็ทักมาได้ผมก็ยังก็โชว์ก็ชมกันได้นะครับพี่ๆนะก็ยังอยู่ผมไม่ได้ขายให้ใครนะครับนะองค์นั้นนะครับสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ ก็เก็บไว้ส่องเล่นนะครับเนาะ นะครับก็มาดูเนื้อหานะพี่ๆนะเนาะพระปีสี่สามนะครับเนาะสี่สามสี่สี่นะครับก็ดู ความคมชัดนะครับเนาะ ก็สไตล์ผมนะครับเนาะผ่านมือมาหลายองค์ก่อนนะครับเนาะเช่นเคยนะครับองค์นี้ผมแท้ดูง่ายนะครับนะนะครับดูไขนะครับ นะครับนี่นะครับ สี่สองนะครับเนาะพายี่สิบกว่าปีนะครับเนาะไขมันก็ต้องเห็นไหมครับนะครับมันก็ต้องเริ่มมีนะครับมันก็ต้องเริ่มมีอาจจะไม่เยอะแต่มันก็ต้องมีบ้างนะพี่นะพระก็มีความเก่านะครับ ขนาดพระหลวงพ่อเปิ้ลนะพี่นะปีสามกว่าเห็นไหมครับไขมันก็ยังพอมีนะพี่นะ ถึงมันจะไม่เยอะมากเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับพวกผงน้ำมันนะครับแต่มันก็ต้องมีนะพี่นะไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ นะครับนี่ดูนะครับ ดูไขนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับ รอยเสี้ยนนะครับเนาะเสี้ยนรอยกดพระนะครับรอยสร้างพระนะครับ เสี้ยน นะครับแล้วก็ไขต่างๆแล้วก็ไอ้ความคมชัดเนี่ยสำคัญนะครับนี่นะครับ ดูปากดูหน้าท่านนะครับดูเส้นกติดูบัวนะครับนะครับ แล้วก็ไอ้เว้าโค้งตรงนี้นะเพื่อนพี่นะครับนะครับนี่ นะครับ นี่นะ นะครับก็ พระดีนะครับนะพระดีอีกรุ่นหนึ่งที่ที่น่าใช้นะครับเพราะบารมีของหลวงปู่ทวดนะครับไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ขนาดนะครับหลวงปู่ทวดท่านขลังขนาดไหนนะครับขนาดพระเก๊ท่านยังขลังอ่ะเอาแค่ง่ายๆขนาดแค่นี้นะพี่นำเนาะ นะครับแล้วนี่หลวงปู่ทวดด้วยแท้ด้วยแล้วหลวงปู่หมุนด้วยเสกด้วยนะครับโอ้โหเหลืออีกห้าองค์ด้วยนะครับพิธีใหญ่ของวัดสุทัศน์อีกนะครับ คือวัดสุทัศน์เนี่ยไม่ต้อง เวลามีงานใหญ่เขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับนะรุ่นนี้นะครับพี่นะแต่ก็คือเขาจะมีพิธีการที่มันจัดเต็มอยู่แล้วนะนะครับ แล้วก็หลวงปู่หมุนน่ะหลวงพ่อกวยยังยอมรับว่าท่านเก่งอะนะครับถึงขนาดให้ศิษย์มาเรียนวิชากับท่านนะครับ ก็มาเล่าศิษย์ก็มาเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อกวยให้มานะครับแล้วหลวงปู่หมุนท่านก็รับไว้นะนะครับมีหลวงพ่อองค์นึงนะครับผมไม่ได้หาหลวงพ่อไม่ได้หาข้อมูลมาต่อนะครับเนาะ ก็ไปหาข้อมูลต่อกันเอาเองนะพี่นะครับนะ ก็โอเคนะครับเนาะบางทีคำบางคำบางทีผมพูดไปถ้ามันแบบไอ้นี่ไปก็แบบมันไปเข้าหูพี่นะครับแล้วมันแรงไปต้องขอโทษขออภัยนะครับ แต่บางคนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมันก็ มันก็ไม่ฟังอะไรเลยจริงๆนะครับเนาะมันก็จะอยู่ในแต่ในกะลามันนั่นแหละนะครับบางทีก็ ก็ไม่เข้าใจนะครับอยู่ในกะลาก็ไม่ต้องออกมากวนใครเขาหรอกนะครับนะ และที่ว่าเถียงข้อมูลกับผมนะครับถ้าคุณมีข้อมูลผมยินดีนะครับผมจะทำคลิปออกให้ด้วยเผยแผ่ให้ด้วยนะครับไม่ใช่ จุดจบที่ว่านะครับไอ้นั่นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ว่าใช่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ว่าใช่เออนะครับ แล้วใบสมาคมเหล่าพี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ ใบสมาคมยังมีปัญหากันอยู่เลยพี่นะครับเนาะเห็นไหมครับเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมเสืออย่างเงี้ยนะครับเขาระดับนั้นน่ะ เขายังมีปัญหากันเลยแล้วไอ้กลุ่มที่เพิ่งเกิดเฟซเพิ่งเกิดมากี่ปี คุณจะเอามายึดเป็นมาตรเป็นเป็นบรรทัดฐานมัน เออมันใช่ไหมครับ นะ ก็ถึงบอกนะครับเล่นพระนะพี่ๆนะครับเนาะเล่นพระอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับเนาะกลุ่มนี้เขาเล่นอย่างนั้นคุณก็ไปขายอย่างนั้นกลุ่มนู้นเขาเล่นอย่างนี้ก็ไปขายอย่างนี้จะไปเถียงกันทำไมนะครับแต่ถ้า เราจะเอาใช้จะขึ้นคอก็หารุ่นที่มันสากล ถูกไหมครับที่มันสากลที่มันเล่นกันรวมๆอ่ะไม่มีนะครับเนาะก็ไม่ต้องไปไอ้รุ่นกลุ่มที่มันเขาเล่นกันก็ไม่ต้องไปเถียงกันหรอกนะครับปวดหัวนะแค่ทำมาหากินก็ปวดหัวแล้วนะครับนะไปนั่งเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะครับเถียงชนะแล้วจะรวยเป็นพันล้านเหรอผมถามหน่อย เถียงชนะจะได้เงินห้าล้านเหรอ เออ เถียงกันเพื่ออะไรไม่เข้าใจ นะครับนะเออ บางทีก็ไม่เข้าใจเขานะครับเนาะ โอเคนะครับคุณพี่ๆนะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่แวะรับชมนะครับนะ แล้วก็ยังไงใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะถ้าเป็นแนวทางเดียวกันก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ นะครับแต่ถ้า มาแบบไม่ควรละทางก็ไม่ชอบศึกษาชอบเชื่อฟังคนอื่นนะครับก็ก็เชิญตามทางของท่านนะครับนะนะครับตามสบายนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ